โอเคป่ะ ถ่านสวยค่ะรอบนี้นะคะ เป็นถ่านทั้งหมดนะคะ ไม่เหลือนะคะ รอบนี้ไม่มีเหลือ โอเคมาก ปอโอเค
เสียงก็ยังกับเล็กอ่ะ
อย่างกับเป็นเหล็กเลยนะคะ
<laughs>
อย่างนี้เลย สุดยอดมากเตานี้นะคะ เตานี้สุดยอดจริงๆ เนี่ย เป็นถ่านนะคะ ไม่ใช่ไม้นะคะ คือเป็นถ่านเรียบร้อยหมดทั้งหมดนะคะ ทุกอันเลยนะปอเนาะ ทุกท่อนเลยเนาะ
ชอบนะอืม
ทุกท่อนเลยนะคะ กิ๊กกิ๊กกิ๊กทุกท่อนเลย จับท่อนไหนมาก็ ก็เสียงอย่างนี้เลย ไม่ต้องลุ้นนะคะ นะคะ อ่า ให้ดูตรงหน้า หน้าฐานหน่อย เลื่อมเลื่อมไหม
เลี่ยม
โอ้ สวย สวยมากเลยนะคะ เลื่อมเนาะ เลื่อมมาเลื่อม เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าฐานเราเนาะ ไม่ได้เป็นเขม่า อ่ะ พ่อล้าง เอามือที่พ่อจับ จับอันเนี้ย ลอง ลองดูนะคะ ดูมือ มือ มือไม่ได้เป็นเขม่าอะไรเยอะแยะนะคะ แค่ แค่เอาน้ำนะคะ ถูๆน้ำสะอาด แค่นั้นเอง นี่ไม่ได้ใช้แฟบใช้
หมดแล้ว
สบู่ล้างแค่นี้เองนะคะ
ล้าง
ล้างธรรมดาเนี่ยค่ะ
ล้างนิดเดียว
ล้างธรรมดาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่า ถ่านของเรานะคะ คุณภาพเยี่ยมมากนะ เยี่ยม เยี่ยมยอดจริงๆนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เป็นเขม่าดำปื๊ดปื้อ นะคะ เดี๋ยวพ่อจะทำการ เก็บใส่กระสอบนะคะ เก็บใส่กระสอบเนาะ เตานี้สุดยอดมาก สูตรไม่มีผิดนะคะ ยืนยันการันตีสูตรไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ นะคะ อันนี้เริ่ม เริ่มเก็บ นะคะ เริ่มเก็บใส่กระสอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า ขอ ขอดูหน้าฐาน อีกนิดนึงพ่อ อ่า นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยนะคะ เอาท่อนใหญ่ๆบ้างพ่อ อืม นี่ก็ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นฐานทั้งหมดนะคะ เป็นฐานทั้งหมด เป็นฐานทั้งหมด ท่อนเล็กท่อนใหญ่ ก็ คะ
เหลี่ยมแมป
คะกัน ฮะปอ เลี่ยม
เหลี่ยมแมปเลย
อ่า
มันมันกับมันแมป
มันจะมันวาวนะคะ มันจะมันวาวนะคะ
ว้าว
จับท่อนไหมมาก็เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ท่อนเล็กท่อนใหญ่ เป็นการยืนยันนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันเนี้ยจับท่อนไหนมาก็เป็นอย่างนี้เลย ฐานสวยมากนะคะ ฐานสวยมาก ลูกค้าประจำใช้จะรู้ค่ะ ลูกค้าประจำใช้จะรู้นะคะ ไม่มีสะเก็ด ความร้อนนะคะ ร้อน ร้อนนาน ใช้นิดเดียวนะคะ ใช้นิดเดียวทำกับข้าวหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราใช้อะเราก็จะใช้แค่ เศษๆป๊อกแป๊กนะคะ ถ้าใช้ในบ้านเลยนะคะ เนาะ อันนี้ก็คือเก็บบรรจุถุง เก็บบรรจุใส่กระสอบให้ลูกค้าค่ะ ลูกค้าประจำใช้จะรู้นะคะ ไม่มีสะเก็ด ความร้อนนี่คือร้อน ร้อนนานนะคะ ร้อนนานไม่มีสะเก็ดไม่มีเปลวไฟนะคะ ร้อนนาน แล้วก็ใช้นิดเดียวนะคะ ใช้นิดเดียว อันนี้บรรจุแล้วค่ะ บรรจุใส่ถุง ใส่กระสอบอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ พ่อเก็บใส่เก็บใส่อย่างนี้เลยค่ะ นี่เลย ลูกค้าประจำใช้จะรู้ค่ะ ลูกค้าประจำใช้จะรู้ว่าถ่านเรา คือคุณภาพนะคะ คุณภาพนี่คือสุดยอด เยี่ยมยอดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เนี่ย
<coughs> กับเล็กอะ
ทุก ทุกแท่น ทุกแท่งเลยนะคะ ทุก ทุกท่อน ทุกแท่งนะคะ เป็นทั้งหมดนะคะ เป็นถ่านทั้งหมด แล้วก็ดังกิ๊ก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 นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย สุดยอดมากนะคะ ทุกรอบก็จะแบบนี้นะคะ เป็นการยืนยันสูตรที่เรา ที่เราเผานะคะ ที่เราใช้นะคะ เตาของเรานะคะ เป็นแบบนี้นะคะ รับประกันได้เลย ลูกค้าประจำใช้นี่คือจะรู้เลยนะคะ ถ่านสวยค่ะ ถ่านสวยแล้วก็รอบนี้เป็นถ่านทั้งหมดไม่มีเหลือนะคะ ไม่มีเหลือ เนี่ยจะเคาะกี่รอบนะคะ หรือจะหยิบอันไหนมาก็โอเคเลยนะคะ อันนี้พ่อเริ่มใส่ถุงนะคะ พ่อเริ่มใส่ถุง บรรจุถุง บรรจุกระสอบค่ะ กระสอบเนี้ยนะคะ เจ๊ขายสองร้อยบาทนะคะ กระสอบนี้นะ สองร้อยบาท จะเอาเท่าไหร่ก็ ก็ราคานี้อะค่ะ ราคานี้ กระสอบเดียวก็ราคานี้ จะสิบกระสอบก็ราคานี้นะคะ แบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเน้นที่คุณภาพค่ะ เราเน้นที่คุณภาพเนาะ ทำด้วยความตั้งใจนะคะ แล้วก็น้ำส้มคนไม้อย่างที่บอก น้ำส้มคนไม้อย่างที่บอกนะคะ ว่าอายุเกินหกเดือนขึ้นไปทั้งหมดนะคะ ของเจี๊ยบอยู่ฝั่งนี้เก็บไว้ข้างๆนี้นะคะ ก่อนที่จะบรรจุขวดนะคะ เจี๊ยบก็จะกรองก่อน เพื่อที่จะให้ใช้ด้วยความมั่นใจค่ะ ว่ามันได้ผ่านการตกตะกอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าของน้ำส้มคือนะคะ แล้วก็ไปผสมนะคะ ท่านที่ซื้อไปก็ไปผสมตามสัดส่วนที่ที่ใช้งานนะคะ เนาะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาจับนะคะ ถ่านไม่ได้ดำปื๊ดปื๋อ ไม่ได้เป็นเขม่าแบบ แบบ เอ่อ ถึงขนาดว่าดำติดมือค่ะ ไม่ใช่นะคะ แค่ล้างแค่น้ำสะอาดนะคะ แค่ล้างแค่น้ำก็ ก็หายดำแล้วค่ะ อย่างที่พ่อล้างให้ดูตะกี้นะคะ นี่เนาะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราคงจะต้องได้หยุดเผากันไปสักระยะหนึ่งจนกว่าเขาจะประกาศให้ ให้ให้ว่าเราจะเผาเริ่มเผาได้เมื่อไหร่นะคะเพราะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้คือ เอ่อเขามันเป็นช่วงที่เขาขอความร่วมมือนะคะ ก็ต้องได้หยุดไปก่อน แต่ลูกค้าไม่มีปัญหาเพราะว่าช่วงก่อนเราทำสต็อกนะคะ เรามีสต็อกเก็บไว้ แล้วก็ของเจี๊ยบจะเน้นที่ลูกค้าประจำนะคะ ไม่ได้ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องการขายเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีลูกค้าประจำเนาะที่ใช้ประจำแล้วก็เรามีสต็อกพอที่จะให้กับลูกค้าของของเราได้นะคะ ลูกค้าประจำเราได้นะส่วนน้ำส้มควันไม้ก็ยังให้ส่งได้ทั่วประเทศวันก่อนเจี๊ยบส่งไปอำเภอสะเดานะคะ จังหวัดสงขลานะคะ ก็เนี่ยค่ะ อย่างนี้เลยน้ำส้มควันไม้รับประกันได้คุณภาพนะคะ เกินหกเดือนขึ้นไป นะคะ ค่าของน้ำส้มก็คืออ่า ผ่านการตกตะกอนนะคะหกเดือนขึ้นไปมั่นใจได้เลยนะคะ แล้วก็ใครจะเอาไปใช้ในแบบไหนนะคะ ตามสัดส่วนได้เลยค่ะ ก่อนที่จะบรรจุเจี๊ยบจะ ทำการกรองนะคะ ให้เขาตกตะกอนเกินหกเดือนขึ้นไปแล้วก็กรองนะคะ เกินแน่นอนค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบมีสต็อกนะคะ เจี๊ยบมีสต็อกเนาะ แล้วก็ กรองนะคะ กรองก่อนที่จะบรรจุขวดนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพ่อจะแพ็คในกระสอบนะคะ เอาไว้เจอกันอีกทีก็ตอนที่เริ่มเผาอีกรอบหนึ่งนะคะ สำหรับ ท่านไหนนะคะที่ อยากถามพ่อหรือ พูดคุยกับพ่อเนาะก็ได้เลยใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าอยากจะรู้ในส่วนไหนก็เดี๋ยวเจี๊ยบถามพ่อแล้วก็ให้พ่อมาตอบในในใต้คลิปนี้นะคะ ส่วนน้ำส้มควันไม้เจี๊ยบยังส่งได้ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวถ้ามีคลิปการใช้น้ำส้มอย่างเงี้ยค่ะ เจี๊ยบจะได้เอามาให้ดูให้ชมกันนะคะ ส่วนคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พ่อแพ็คในกระสอบนะคะ มั่นใจได้เลยว่าสูตรนี้นะคะ ไม่มีปัญหาแน่นอนนะคะ ปอโอเคก็
โอเคอยู่
สุดยอดเนาะ
สุดยอดแล้วทัน
สุดยอดมากนะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชมกันนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ได้เลยค่ะนะคะ เป็นกำลังใจให้พ่อนะคะในการทำคลิปนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ